ส่วนอีกเรื่อง ก็เป็นข่าวดังในรอบสัปดาห์นี้นั่นก็คือการออกระเบียบ ของกรมราชทัณฑ์ เพื่อที่จะ เอา ผู้ต้องขัง ไปขังไว้ข้างนอก ในข้ออ้างที่ว่า พื้นที่ในคุกแออัด ดังนั้นนะครับท่านผู้ชม ผมไม่ได้เจตนาจองเวรจองกรรมกับคุณทักษิณนะ คือสังคมมันวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ ว่าไอ้ที่ออกมาเนี่ย เพราะต้องการจะช่วยทักษิณ ผมจะเรียนแบบนี้ นะ จะใช่หรือไม่ใช่แต่ยังไงก็ตามแต่ ทักษิณจะต้องติดคุกให้ครบ หกเดือนก่อนหกเดือนไม่ได้ เพราะกฎกระทรวงข้อสี่สิบเนี่ย มันมาออกบังคับไว้ นะจะออกล่วงหน้าเพื่อเตรียมจะช่วย หรือไม่ช่วยยังไงก็ตามแต่เพราะฉะนั้นปัญหาเฉพาะหน้าของทักษิณในขณะนี้ ซึ่งไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะหน้าของทักษิณเพียงคนเดียว แต่เป็นปัญหาเฉพาะหน้าของ อธิบดี กรมราชทัณฑ์ ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งตอนนี้ แม้จะเป็นลูกน้องคนสนิทนะถีบกันเชียงหนีแล้ว แล้วผมเรียนไปแล้วว่าข้าราชการประจำเนี่ยเตรียมตัวเอาไว้ดีเนี่ยนะครับ เพราะ ภายใต้ การเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลของทักษิณเนี่ยนะครับ สามสิบวัน แรก นะครับเป็นหน้าที่ของอธิบดีราชทัณฑ์ หกสิบวันเป็นหน้าที่ของอธิบดีราชทัณฑ์กับปลัดกระทรวง ตอนนี้ นะครับ กำลังจะครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันนี่คือสี่เดือนนะครับก็จะครบในวันที่ยี่สิบธันวาคมเหลืออีกสี่สิบวันยังไง นะจะอยู่ในคุกหรือจะเป็นนักโทษเทวดาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจต่อไปเนี่ยนะฮะ ก็ยังมีเวลาอีกสี่สิบวันไอ้สี่สิบวันนี้แหละครับ เขาจะ หาช่องทางในการที่จะยืด หรือดึงระยะเวลาให้ทักษิณ อยู่โรงพยาบาลตำรวจจนครบ หกเดือน ได้อย่างไรด้วยเหตุผลอะไร นี่เป็นเรื่องที่ต้องติดตามและผมบอกนะมีคนเฝ้ามองเฝ้าคอยติดตามกันเยอะ ว่ากรณีของคุณทักษิณเนี่ยนะ มันมีเข้าข่าย นะที่ใครเข้ามาช่วยเหลือมีโอกาสจะผิดกฎหมายหรือไม่และที่สำคัญ และที่สำคัญเนี่ยนะครับแม้จะครบหกเดือนแล้วย้ำเลย ทักษิณ จะต้องกลายเป็นผู้ต้องหาอีก และจะต้องถูกควบคุมตัวอีก ไอ้ส่วนจะประกันหรือไม่ประกันเนี่ยนะ ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ซึ่ง ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับ คนที่ทำข้อมูลทำการบ้านต่อสู้เนี่ยนะครับ มี พี่ศรีคุณศรีสุวรรณนะคุณหมอวรงค์ นะประธานพรรคไทยภักดีและอีกคนหนึ่งต้องเรียกว่า โทษนะครับ ใช้ภาษาชาวบ้านให้เห็นภาพเนี่ย กัดไม่ปล่อยผู้หญิงเก่งผู้หญิงกล้าคนนี้เนี่ยนะครับ ก็คือคุณวิรังรองทัพพรังสี ประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยผมรับรองได้ว่านะครับ นอกเหนือจากการที่ผมได้ไปนั่งคุยกับเธอ นะครับ สองสาม ชั่วโมงต้องเอา หลักฐานเอกสารนะครับมาเปิดคลิปทวนฟัง ศึกษาอีก ห้าหก ชั่วโมงนะ ถึงจะทำความเข้าใจภาพรวมคดีคุณทักษิณเนี่ยผมเข้าใจ นะครับกุมสภาพติดตามมาโดยตลอด เพราะผมยังมีที่ปรึกษาสำคัญอีกคนหนึ่งคือคุณสมชายแสวงการท่านวุฒิสมาชิก แต่ กรณีของ พี่วิรังรองเนี่ย นะครับ เธอไม่ใช่แค่ออกมาแสดงความเห็น ไอ้แบบนี้แหละครับอยากจะเชิญชวนคนไทยนะครับเราต้องร่วมมือและเราต้องทำกันแบบนี้ ไม่ได้กลั่นแกล้งแต่เป็นการแสวงหาข้อเท็จจริง เธอทำอะไร เธอตั้งประเด็น ดูหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง กับคดี คุณทักษิณ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ทำหนังสือทวงถามไปตามลำดับขั้นตอน ไปยังหน่วยงานนั้นๆเพื่อ ที่จะเรื่องมาผูกเพื่อจะจับโกหก และจะได้กลายมาเป็นหลักฐานว่าหน่วยงานเหล่านั้นละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ไอ้นี่แหละครับที่ผมเตือนว่ามีโอกาสจะติดคุก บรรดาข้าราชการประจำทั้งหลายนะครับผมจะแยกประเด็นเป็นสองเรื่องนะครับ ที่พี่วิรังรอง เธอติดตาม เรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องว่าทักษิณเนี่ยอยู่บนชั้นสิบสี่จริงหรือไม่ ผมเรียนเลยนะครับไม่มีใครรู้ ผมส่ง นักข่าวส่งพรรคพวกโอ้โหปลอมตัวเป็นคนเยี่ยมไข้พยายามไปดูช่องลิฟต์ลานจอดรถนะครับ เข้าชั้นสิบสี่ไม่ได้ แต่ ปรากฏว่า มีคนเปิดประเด็นมาสองคน คือ คุณศรีสุวรรณจันยาหรือพี่ศรีเนี่ยนะครับ กับ คุณหมอวรงค์ พี่วิรังรองเนี่ย นะ อาจจะเพื่อไม่ให้ดูไปเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับ เธอก็ทำหนังสือถึงผู้ตรวจการแผ่นดิน ทวงถามเรื่องที่ พี่ศรีเนี่ยทำหนังสือไปถึงผู้ตรวจการแผ่นดินเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมสองห้าหกหกเนี่ยนะครับ ที่ขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยแสวงหาข้อเท็จจริง ต่อกรณีการปฏิบัติกับนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณว่ามีลักษณะของการเอื้อประโยชน์เลือกปฏิบัติหรือทำอะไรที่ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ท่านผู้ชมครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับมีอยู่สามคนนะครับมีอำนาจหน้าที่ ที่จะติดตามและตรวจสอบได้นะครับปรากฏว่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็ทำงานทันที นะครับ มีภาพปรากฏออกมาว่า มีการประชุมกันระหว่างผู้ ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนั่นคือ สิ่งที่ผู้ตรวจการแผ่นดินไปทำไปประชุมกัน ที่ห้องประชุมกรมราชทัณฑ์ ทักษิณอยู่โน่นชั้นสิบสี่สำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านผู้ชมครับ แต่จะไปว่าผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ได้นะ เพราะมีเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน ไปยืนถ่ายภาพ หน้าป้ายชั้นสิบสี่ จำนวนหนึ่งภาพ พร้อมคำอธิบายว่าคณะเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่แสวงหาข้อเท็จจริงร่วมกันณสถานที่พักรักษาตัวอาคาร มหาภูมิพลราชนุสรณ์ แปดสิบแปดพรรษาชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครแล้ว ก็แค่นี้ครับ จะไปลงทำไม หาผู้ตรวจการแผ่นดิน คุณจะไปลงทำไม เขาอยากให้ไปลงไปดูว่านักโทษทักษิณอยู่ในห้องเป็นยังไงนะ ใส่ตรวนหรือไม่ใส่ตรวนอิ่มหมีพีมันป่วยจะเป็นจะตายแล้วหรืออะไรยังไง แต่ไปยืนถ่ายรูป หน้าห้อง มันจะมีประโยชน์อะไรเห็นไหมอำนาจทักษิณท่านผู้ชมครับ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนเห็นภาพนี้แหละครับ คุณวิรังรองเธอทนไม่ได้ เธอก็ทำหนังสือถามไปดิ ว่า นี่ไปเห็นกับตาหรือเปล่าเอาผมพูดภาษาไม่เป็นภาษาหนังสือนะ ไปเห็นกับตาหรือเปล่า นะอาการป่วยอ่ะเป็นอย่างไร เป็นจริงไปตามคำแถลงของ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์และแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ สภาพความเป็นอยู่เป็นอย่างไร ลำบาก หรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกเกินกว่าฐานะ ของนักโทษเด็ดขาดหนังสือของคุณวิรังรองถามตรงไปที่ท่านทรงศักดิ์สายเชื้อ ผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งได้ขอให้ตอบผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยมีสามคนหนึ่งคนเป็นประธานชื่อคุณสมศักดิ์ สุวรรณสุจริตนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือรองศาสตราจารย์อิสรีหันษาจรุนโรจน์อีกท่านหนึ่งก็คือคุณทรงศักดิ์สายเชื้อ ที่คุณพี่วิรังรองทำหนังสือถามไปนะทุกท่านนะครับอาสาตัวเข้ามาเป็น ได้รับการคัดเลือกผ่านความเห็นชอบของวุฒิสภาเงินเดือนไม่เยอะหรอกครับประธานก็ประมาณแสนสาม นะครับ ผู้ตรวจการ ทั่วไปก็แสนสอง นะครับ ทั้งสองท่านท่านอาสาตัวเข้าไป ผมคิดว่า มีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านจะต้อง ทำหน้าที่ของท่าน ให้ คุ้ม กับภาษีของประชาชน ท่านผู้ตรวจการแผ่นดินหน้าที่และอำนาจของท่านนะครับตามมาตรา ยี่สิบห้า วงเล็บสองแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยนะครับ ท่านมีอำนาจอย่างเต็มที่ที่จะทำให้ข้อเท็จจริงเหล่านี้ปรากฏขึ้นมาได้นะครับ และนี่ก็คือความเยี่ยมยอดของคุณพี่วิรังรองแต่ไม่ได้จบเท่านี้ครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับ ไอ้นี่แหละเด็ด เด็ดตรงไหน เด็ดตรงที่ เราพูดกันถึงเรื่องว่าทักษิณ มีความผิด มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง รออยู่อีกคดีหนึ่ง จริงไม่จริงไม่มีใครเคยเห็นหลักฐาน พี่วิรังรองเธอทำยังไงครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเธอทำหนังสือไปถาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับ หนึ่งในหน่วยงานก็คือ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หน่วยนี้แหละครับ มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องคดีทักษิณ เอาเฉพาะหน่วยนี้ก่อน เธอทำไปที่ อัยการ สูงสุดด้วยผลปรากฏว่า ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบังคับการ ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้ตอบหนังสือมา นะผมเปิดเผยให้เห็นหนังสือฉบับนี้ด้วยไม่ได้เป็นความลับ นะครับหนังสือตอบว่า ได้มีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหา ในฐานความผิดดังกล่าวจริง ซึ่งเป็นคดีที่ กล่าวหาว่ามีการกระทำความผิดตามกฎหมายไทย ได้กระทำนอกราชอาณาจักรอัยการสูงสุดมอบหมายให้พนักงานสอบสวนคนหนึ่ง คนใดในกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ อาชญากรรมทางเทคโนโลยี ทำการสอบสวนร่วมกับพนักงานอัยการสำนักงานการสอบสวน และให้ผู้ บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดอันเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือผู้รักษาการแทน เป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ ซึ่งได้ทำการสอบสวนคดีดังกล่าวเสร็จสิ้นแล้ว และส่งสำนวนสอบสวนให้อัยการสูงสุดพิจารณาแล้ว ต่อมาหลังจากที่ได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหา พนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนได้ร่วมกันประชุมหารือแนวทางการสอบสวนเพื่อจัดเตรียมเอกสารสำหรับการแจ้งข้อกล่าวหาและการสอบสวนปากคำโดยมีหนังสือแจ้งการอายัดตัวผู้ต้องหาไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร พร้อมกับประสานงานขอให้พนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาและสอบปากคำผู้ต้องหา ซึ่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแจ้งว่าผู้ต้องหามีอาการเจ็บป่วย และพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ผมทำเสียงนั้นมัน คือรำคาญจริงๆกรณีดังกล่าวหากได้รับการแจ้งการประสานงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร พร้อมเมื่อใดพนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนจะเข้าทำการแจ้งข้อกล่าวหาและสอบปากคำผู้ต้องหาโดยทันที จึงเรียนมาเพื่อทราบอ่ะตำรวจตอบมาที่พี่วิรังรอง ตำรวจในรอดแล้ว อัยการก็น่าจะรอดแล้วแต่ตามหนังสือนี้รอดคือเรื่องหนึ่งห้าเจ็ดที่ พี่วิรังรองเนี่ยร้องไปผมบอกแล้วนะครับ ว่าคุณพี่วิรังรองเนี่ย เธอไม่ธรรมดาทำการบ้านมาดีนะครับ หลังจากเธอได้หนังสือฉบับนี้มาเนี่ยนะฮะ เธอก็ทำเรื่อง นะ ไปที่ ผู้ตรวจการแผ่นดินอีก อ่ะภาระหนักนะครับท่านผู้ตรวจการแผ่นดินก็เท้าความอะ ว่าเรื่องที่เคยร้องเรียนหน่วยงานรัฐสามหน่วยงานว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ได้แก่กองบังคับ การอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับสำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยดูเหมือนว่าสามหน่วยงานนี้ จะเริ่ม ปฏิบัติแล้วเธอจึง ขอร้องเรียน การละเลยการปฏิบัติงานของอีกสามหน่วยงานคือหนึ่ง กรมราชทัณฑ์ สอง รัฐมนตรียุติธรรมและสามโรงพยาบาลตำรวจ เด็ดจริงๆเด็ดจริงๆครับพี่วีรังรองหนังสือทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เธอส่งไปเนี่ยนะครับ เธอ บอกว่าเธอไม่เชื่อ ว่าการที่ผบ.คุกปฏิเสธมาเนี่ย ว่านักโทษชายเด็ดขาดทักษิณเนี่ยผู้ต้องหามีอาการป่วยจนไม่สามารถรับแจ้งข้อกล่าวหาหรือให้ปากคำได้เนี่ยนะครับ เธอคิดว่า เป็นเรื่องที่กรมราชทัณฑ์พยายามประวิงเวลาเพื่อช่วยเหลือนักโทษ เด็ดขาดชายทักษิณดังนั้นเนี่ยพี่วิรังรองก็บอกว่า ขอร้อง เรียน ต่อ ผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ใช้อำนาจตามกฎหมายเนี่ยไปดู ว่าสรุปแล้วเนี่ยนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยพักอยู่ที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ ตามคำแถลงผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์และแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ และอาการหนัก จริงจนไม่สามารถที่จะให้พนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนเข้าแจ้งข้อกล่าวหา ได้จริงหรือไม่ในขณะเดียวกันนะครับระหว่างส่งหนังสือไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินให้ติดตามตรวจสอบเนี่ยนะครับพี่วีรังรองก็ทำหนังสือ ไปที่อัยการสูงสุด นะ เพื่อติดตามเรื่องที่ ร้องเรียนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะตามซึ่งวันนั้นเธอทำพร้อมกันสองฉบับ ไปที่บก.ปอท.และ อัยการสูงสุดบก.ปอท.ก็ตอบไปแล้วนะว่าได้มีการประสานพูดคุย นะดำเนินการร่วมกับ สำนักงานอัยการสูงสุดแล้วนะครับ แต่เธอก็ ยังย้ำลงไปเรื่องที่เธอย้ำเนี่ยมันเป็นประเด็นทางข้อกฎหมาย นะเพื่อปิดประตู ปิดประตูเนี่ยนะทั้งปิดประตูทักษิณ และปิดประตู ที่จะตีแมวอ่ะผมใช้คำแบบนี้ก็ได้ ตีแมวไหน ก็บรรดา บุคคลที่เธอร้องเรียนว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เธอถามไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดว่า นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณเนี่ยได้ทำเรื่องมายังสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อขอชะลอการแจ้งข้อกล่าวหาหรือไม่ท่านผู้ชมฟังให้ดีนะ ทางนี้จะไป นะคุกบอกว่าไม่พร้อม เธอเด็ดไหมเธอถามมาที่อัยการ ว่าเฮ้ย ทักษิณเนี่ยส่งหนังสือมาขอชะลอหรือไม่ เห็นไหมดักทางกัน ถ้าทักษิณไม่ขอมาความผิด อยู่ที่ ผู้รับผิดชอบตามที่เธอร้องเรียนไปแล้วเธอก็ลำดับความไปครับท่านผู้ชมครับ เนื้อหาก็แบบเดียวกับที่ส่งไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินว่าเธอไม่เชื่อ และเธอก็หวังว่า ท่านอัยการสูงสุดจะเห็นความผิดปกติดังที่ข้าพเจ้าและประชาชนส่วนใหญ่เห็น และไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปวันแล้ววันเล่าโดยไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่เรือนจำพิเศษ แจ้งมาอ่ะและเพื่อความชัดเจนนะครับ นี่ ต้องฟังคลิปที่พี่ วิรังรองพูดกับผม ในสิ่งที่ เธอได้ดำเนินการไป เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนอกเหนือจากที่ผมอธิบายไปแล้ว
แต่เนื่องจากบกปอทเนี่ยได้ ส่งจดหมายตอบพี่แล้วซึ่งจดหมายฉบับนี้เป็นฉบับเดียวในโลกนี้เลยที่ยืนยันความผิดของนักโทษชายทักษิณชินวัตร ว่าได้กระทำผิดตามคดีอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์จริงเพราะบกปอทใช้คำว่าผู้ต้องหาเลยนะคะแล้วข้อที่สองได้ข้อสรุปมาแล้วว่า บกปอทยืนยันกับพี่ว่าได้มีการดำเนินคดีกับ ผู้ต้องหาคนนี้นักโทษชายเนี่ยจริง มีคดีจริงแล้วขณะนี้เนี่ยคดีอยู่ในระหว่าง การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ทันทีที่ทักษิณเดินทางมาถึงเมืองไทยบกปอทและพนักงานอัยการได้ประชุมกันหลายครั้งแล้วแล้วสุดท้ายก็ได้มีหนังสือไปถึงราชทัณฑ์นะคะถึงกรมราชทัณฑ์ ขอเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหา แล้วก็สอบสวนนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรแต่ก็ได้รับคำตอบจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพว่า ไม่สามารถได้เข้าไปได้ตอนนี้เนื่องจากผู้ต้องหา ป่วยไม่พร้อมนะคะอยู่ป่วยอยู่ป่วยกำลังรักษาอาการป่วยอยู่อ่ะอย่างนี้ ในหนังสือที่ส่งไปถึงราชทัณฑ์นั้นน่ะ ไม่ใช่แค่ขอไปแจ้งความไม่ใช่แค่ไปขอสอบสวนแต่ขออายัดตัวด้วย ประเด็นนี้สำคัญมากเลยสามข้อคือหนึ่งขออายัดตัวสองขอแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งเป็นขั้นตอนสามขอสอบสวน ตรงนี้สำคัญยังไงพี่เคยพูดมาตลอดว่าพี่ไม่สนใจเรื่องชั้นสิบสี่ว่าจะนอนอยู่นานเท่าไหร่แต่ที่พี่มาทำเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเพราะพี่มีความเห็นว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ยที่สำคัญเมื่อเขาออกมาแล้วเนี่ยก็คือว่าเขาจะต้องดำเนินสู่กระบวนการยุติธรรมและเป็นหน้าที่ของ เอ่อเจ้าหน้าที่รัฐที่จะต้องทำเรื่องนี้ ให้ถูกต้องตามกระบวนการตามกฎหมายดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราแน่ใจตอนนี้ก็คือว่ามีหมายจับของทักษิณแน่นอนอยู่ในระบบคำว่าอยู่ในระบบหมายความว่าอะไรเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยเห็นหมายจับของนักโทษชายทักษิณแล้วเราเอามาแชร์กันเยอะแยะเดี๋ยวนี้เราทำไม่ได้เพราะว่ามันมันเป็นการเอาเขามาประจาน แต่ว่าหมายจับของทักษิณเนี่ยมีจริงและอยู่ในระบบเพราะฉะนั้นการที่เขาจะหนีออกต่างประเทศการที่จะไปทำอะไรหรือออกมาเดินเพ่นพ่านหลังจากที่ ลงมาจากชั้นสิบสี่แล้วถ้าอยู่ดีๆออกมาเดินโดยที่ตำรวจไม่ทำอะไรตำรวจก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดเพราะมีหมายจับอยู่แล้วแล้วนอกจากนี้ไม่ใช่แค่หมายจับ บกปอทและอัยการสูงสุดได้ทำหนังสืออายัดตัวนักโทษชายทักษิณชินวัตรผู้ต้องหาในคดีอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและพระราชบัญญัติผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เนี่ยไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้ว นี่หมายความว่าอะไรหมายความว่าณวันที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรได้รับอนุญาตให้กลับ ไปอยู่บ้านได้ ด้วยหมดโทษหรือว่าจะด้วยอะไรก็ตามนะว่าไป คุมตัวอยู่ที่บ้านอะไรก็แล้วแต่ เรือนจำพิเศษกรุงเทพจะต้องนำจะต้องนำตัวนักโทษชายทักษิณชินวัตร มาให้กับเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อยื่นแจ้งยื่นแจ้งข้อกล่าวหาสอบสวนณวันนั้นคุณจะเจ็บจะป่วยยังไงถ้าคุณเจ็บป่วย ยังไงนั่นมันอีกเรื่องนึงนะคุณก็ต้องไปนอนต่อที่โรงพยาบาลคุณก็ต้องเป็นนักโทษล่องหนต่อไปออกมาเดินถนนไม่ได้แต่เมื่อไหร่ที่คุณต้องการจะกลับบ้านนั่นก็คือเรือนจำพิเศษไม่สามารถที่จะปล่อยตัวไปได้เฉยๆณจุดนี้จะต้องนำตัวมาส่ง
แล้วส่งฟ้องขั้นตอนการส่งฟ้อง
มาส่งมาส่งที่ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเพื่อให้แจ้งข้อกล่าวหาจะที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะนัดกันจะไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดหรือบกปอทก็แล้วแต่และจะต้องนำตัวขึ้นสู่ศาลแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จรับทราบปุ๊บก็ต้องนำตัวไปสู่ศาล แล้วก็ถอนหมายศาล ถอนถอนหมายจับอืมถอนหมายจับ ตรงนี้เราจะได้เห็นไหมว่าวันนั้นจะเกิดขึ้นพี่หวังว่าเรื่องนี้ถ้าหากว่ามีการนำตัวนักโทษชายทักษิณชินวัตรเนี่ย เข้าเข้าไปรับแจ้งข้อกล่าวหาควรจะมีการถ่ายทอดสด ควรจะให้ประชาชนได้รับทราบเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ชัดไหมชัดไหม แม้แต่รับการปล่อยตัวจนครบหกเดือนนะไปอยู่ที่บ้านนะ ก็ไม่ได้มันชัดเจนว่าจะต้องถูกดำเนินคดีนะครับมันจะมีภาพปรากฏตามที่พี่วิรังรองว่านี่แหละครับและผมย้ำ อันนี้คลิปนะ และผมย้ำอีกครั้งครับว่าอาจารย์วิสาระเนี่ยแม่นจริงๆนี่ ตามที่พี่วิรังรองจะพูดให้ฟังเนี่ยครับ ว่าทักษิณเนี่ย เจอหนักแน่
อย่างวันนี้เราเห็นใช่ไหมคะคุณรัชนกศรีนอกเนี่ย ก็ศาลตัดสิน
ไม่รอลง
ไม่รอดไม่รอลงอาญาเพราะฉะนั้นพี่มองว่าคดีนี้เป็นคดีที่สำคัญมากที่ อยู่ในใจคุณทักษิณที่ทำให้ร้อนรน พี่คิดว่าถ้าถ้าพี่เป็นคุณทักษิณพี่จะกลัวเรื่องนี้มากที่สุดเลย
และสุดท้ายเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ผมจะเรียนเลยนะฮะว่าตั้งแต่ตั้งรัฐบาลมาพรรคเพื่อไทย บอกว่า จะไม่มีการนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อย่างแน่นอน นะครับพรรคก้าวไกล ยังยืนยันที่นำเสนอไป ย้ำ ผมเคยพูดมาตลอด ว่าคนที่จะได้ประโยชน์เรื่องนี้คือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และบรรดาสสในพรรคก้าวไกลและเด็กๆนะที่พวกนี้ไปยุยงปลุกปั่น แต่คนหนึ่งที่จะรับประโยชน์ และใครไม่คาดคิด ถ้าฟังพี่วิรังรองว่ามาว่าสิ่งที่ทักษิณต้องเจอหลังจากการปล่อยตัวเนี่ยนะครับ ก็คือทักษิณชินวัตรแต่ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะมาผลักดันเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ก็ดูท่าจะลำบาก เพราะวันก่อนเนี่ยนะครับ หลังจากที่พรรคก้าวไกลเสนอไป สภาผู้แทนราษฎรไปทำประชาพิจารณ์ ปรากฏว่าประชาชนกว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับก้าวไกล ชัดเจน นั่นประชาพิจารณ์ ก็ต้องดูครับว่าไอ้ดิวลับสองพรรคนี้นะครับท้ายที่สุดแล้วจะเคลื่อนไปแบบไหน นะ จะรออะไรจังหวะไหนเหมือนที่ผมเรียนไว้หรือเปล่านะครับ ประเด็นที่ต้องพูด อยู่ที่ตรงนี้เพราะสถานการณ์การเมืองหลักมันอยู่ที่ตรงนี้ เรื่อง รัฐบาลเศรษฐา ผมบอกได้ ไม่มีราคา จะมีราคาก็ต่อเมื่อดูว่าเศรษฐา จะ หลุดออกจากตำแหน่งเมื่อไหร่เพื่อจะให้อุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกแทน นั่นแหละครับ ถึงตอนที่การเมืองของรัฐบาลจะร้อนฉ่าขึ้นมาอีกครั้ง และจะร้อนฉ่ามากขึ้นไปถ้า พรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคก้าวไกลสำหรับงานบุญ งานกุศล ของ มูลนิธิศรีธรรมราชานะครับยอดบริจาคสัปดาห์นี้นะครับ สี่แสนหกหมื่นแปดพันหกร้อยหนึ่ง บาทเจ็ดสิบหก สตางค์ทำให้ยอดรวมวันนี้ถึง สามร้อยสามล้านเก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบสอง บาทเจ็ดสิบสาม สตางค์กองทุนสอาพาธนะครับสัปดาห์ที่แล้วมีอยู่ สิบหกล้านสามแสน สัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก สี่ล้านแปดแสนหกหมื่นหกร้อยหนึ่ง บาทเจ็ดสิบหก สตางค์รวมยอดเป็น สิบหกล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบสาม บาทหกสิบแปด สตางค์ท่านผู้มีจิตอันเป็นกุศลนะครับคุณเซ็งฮงคุณอุบลการแซ่แต้และครอบครัวนะครับมีจิตศรัทธาบริจาคมา สองแสน บาทมูลนิธิคุณาภรณ์ ห้าหมื่น บาทคุณอัญชลีศรีสรานุกรม หนึ่งหมื่น บาทคุณสุดาวันจารุรักษ์ ห้าพันสี่ร้อย บาทและผู้ไม่ประสงค์ออกนาม สองร้ ร้อยสิบเก้า คนเป็นเงิน สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง บาทเจ็ดสิบหก สตางค์กราบขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ เสาร์หน้า ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ชัดครบจบจริง ทางสนธิญาณ story ทุกช่องทางขอบพระคุณที่ติดตาม